วันดีวันดีเพื่อนวันดีเฮ้ย
โอ้สวัสดีทุกคนวันเดียววันเดียววันเดียว
เฮ้ย
สวัสดี
โอ้หวัดดีกริซซี่แอนด์เฮวี
และที่เหลือหายไปไหนหมด
แอ
นั่นสิ
ไปหลับกันหมดแล้ว <laughs> เหลือแค่พวกเราเท่านั้นเลย
ไม่นะ
โอ้ ย
วันนี้เรามากลายร่างเป็นอีกาในป่าดงดิบที่เต็มไปด้วยคนเล่นของทำของกัน
และนั่นอุดๆใช่ไหม
โอ๊ตโอ๊ตพยายามจะเดินออกไปหาของกินแต่ไม่สามารถออกไปได้ไปปล่อยโอ๊ตออกไปที่เจ้านาย
ทำไม่ได้
โอ๊ตโอ๊ตจะพยายามเดินออกไปแต่โอ๊ตก็วาบกลับมาตลอดเลย
เออไม่ต้องพยายามเดินหรอก
เลิกเดินแล้วเอากล่องแกมา มาปั๊บฉกของกันเลย เจ้านายไอ้อีกาตัวนั้นมันขโมยของโอ๊ตโอ๊ตไป
ปกติดีเนี่ย
ไม่ปกติของนั้นโอ๊ตโอ๊ตอุตส่าห์หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของโอ๊ตโอ๊ตเอาล่ะคนดูสวัสดีเป็นไงบ้างพบกันตอนเย็นอีกครั้งหลังจากการเรียนออนไลน์สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยวันนี้เราจะมาเล่นเป็นอีกาชอบหรือว่ายังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกดไลค์ด้วยถ้าชอบ
เมื่อกี้ฉันได้เสียปืนในป่าไม่ใครได้ยินเหมือนกันไหม
น่าน่าจะมีคนยิงนกอีกาอยู่นะ
โอ้ my god
โอ้
และนี่ก็คือน้องผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจจากคลิปที่แล้วน้องนีทีนะครับยินดีด้วยนะน้องและคลิปนี้ก็มีคำถามเหมือนเดิมเลยนะคำถามในคลิปนี้ในคลิปนี้โซโจจะถามว่าถ้าคนดูนั้นกลายร่างมาเป็นอีกาคนดูอยากจะทำอะไรนะจ๊ะอย่าลืมกันนะตอบเยอะๆและจะประกาศในคลิปถัดไปเอ้ยเดี๋ยวและไม่ต้องกระดกลิ้นนี่หว่าโอ้สับสนไปหมดแล้ว แหมมันสับสนเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าฉันไม่ได้ใส่แว่นออฟตัสยังไงล่ะแว่นออฟตัสแว่นกรองแสงสำหรับเหล่าเกมเมอร์หรือคนใช้คอมนานๆแล้วเขาไม่มีร้านเปิดใหม่อยู่ด้วยนะอยู่ที่เออสยามซอยห้าอย่าลืมไปกันได้นะจ๊ะสยามซอยห้าออฟตัสไอเทสแลบแล้วก็ใครอยากจะสั่งซื้อแว่นออฟตัสเนี่ยสั่งซื้อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดด้วยนะโค้ดโอเว่นรับเลยส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเสร็จแล้วเสร็จธุรกิจแล้วและนี่ก็คือน้องนีทีอ้าววันนี้พระเจ้ามาทำอะไรเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อเป็นบ้าอะไรของขึ้นมาเนี่ย
เออนั่นเนี่ยอัมบ้าอะไรเนี่ย
พระเจ้านี่นี่นี่น้องนีทีน้องเขาเป็นเออเมล็ด pineapple เมล็ดสับปะรด
ออกไปพูดไม่จาอีก
สาบแม่งเลย
เดี๋ยวสาบอะไรของแกแกจะสาบกายพวกเราทำไมอะมันบอกว่ามันจะสาบเราทำไมอ้าวค้างไปแล้ว
สาบไปเซิร์ฟฟัง
เออ
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย
โอ๊ย เอ้ยเอ้ย
ว้ายเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ย เนี่ยพวกเราอยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆก่อน
มีบางอย่างมีบางอย่างมันถูกต้อง
เอ้ย
โอ้โหเห็นว่ามีแกลบโอ้โหเห็นว่ามีแกลบพุ่งลงมาจากบนท้องฟ้า
แล้วเราห้ามโดดเหรอ
ไม่แน่ใจ
พระเจ้าสาปอะไรเราอะ
โอ้ยทำไงดีล่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
มีแกะตัวมาจากฟ้าอยากกระโดด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติ
หมู อุดโอ
มันมา
โอ้ยลำบาก
super sheep super sheep
ทำบักสลุ
เดี๋ยว มันคือคำสาปอะไรอ่ะโอ้ยเวลาเราโดดมันจะมีตัวอะไรพุ่งลงมาไม่รู้เวลาทุกครั้งที่เรากระโดดมันจะมีแกะพุ่งลงมา
โอ้ยโอ้ยลำบาก
โอ้ หยุดหยุดนิ่งๆก่อนหยุดนิ่ง
อย่าโดดนะใจเย็นนะเพื่อนๆเราห้ามกระโดดนะอีกาห้ามกระโดด
พระเจ้าถอนคำสาปให้เราเดี๋ยวนี้มาสาปเรามันไม่ถูกต้อง
ถอนคำสาปเดี๋ยวนี้
โอ้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อ๋อสาปให้
ย
นี่นี่อ่าได้ได้งั้นออกมางั้นตามมาเนี่ยตามมาเนี่ย
เราเดี๋ยวนี้
เออเออตามพระเจ้าไป
โอ้ยตามตามตาม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้า
อ้าว
ว
โอ้
ฉันโดดฉันโดดไม่ได้อย่าเดินไกลรู้แล้วฉันมีวิธีแก้ทางเราต้องคาบล็อก
โดด
slab เพื่อไม่ต้องกระโดด
ลำบากชีวิต
มีอะไร
โอ้ยชีวิตลำบาก
ถอดคำสาปให้เรายังไง
โอ้ยมันเหล็กเข้าใจไหมอย่าพระเจ้า ไม่ไม่ไม่
มันเองมันเองก็กระโดดไม่ได้เหมือนกัน
สาปคนอื่นแต่โดนตัวเองด้วยงั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมันมันแต่ปีนก็ไม่ได้เหรอ
ชีวิตนะชีวิต
โอ้ยชีวิตลำบาก
ทุกคนเราออกมาให้ห่างจากพระเจ้าก่อนดีกว่าเรามาตั้งตัวก่อนมาตั้งหลักก่อน
โอ้โอ้
เอาเฮ้ยใช่ไหม
เสียงเสียงมัน โอ้ย
หยุดกระโดดดิ
โอ้ยหยุดแล้วมันโดนอ่ะ
วิ่งสุดชีวิต
หยุดกระโดดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เราจะตายกัน
โอ้ยมองไม่เห็น
เราจะตายกันหมดเป็นกรรมพันธุ์เป็นอีกาที่บินไม่ได้เอาละทุกคนตั้งสติก่อนเราห้ามกระโดดเข้าใจไหมห้ามกระโดดห้ามกระโดดเราจะต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ให้พระเจ้าถอดคำสาปได้โดยการที่เราจะไม่กระโดดและปีนอะไรเลย
โอ้ยแบบ
โอ้ยมันลำบากมากเลยนะ
แต่ก่อนอื่นเราต้องคราฟของก่อน
เอ๊ะ
ลักษณะลักษณะ
แม่แม่มดอาจจะถอดคำสาปให้เราได้นะเราจะต้อง
นั่นสิ
เราจะต้องต่อบล็อกขึ้นไปมันเป็นวิ
เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลย
โอ้ไม่
เฮ้ยใครโดนโอ้
เอาเฮ้ย
air strike ป่ะเนี่ยนึกว่า air strike ไอเหตุที่อาจจะถอดคำสาปให้เราได้ฉันกำลังขึ้นไปหาเฮ้ย
โอ้วิ่งสุดชีวิต
เฮ้ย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 รอด้วยรอด้วยรอด้วยเฮ้ย
เรา เราว่าเราควรหาที่อยู่อาศัย
หาหาที่ใต้ร่มเงาเว้ยเราไม่ได้อยู่เราต้องรีบปีนขึ้นไปเว้ยเรารีบหาที่เข้าบ้านเลยเว้ยไปแล้วเฮ้ยไม่ทัน
โอเค
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยฉันทำได้แล้วฉันทำได้แล้ว ฉันทำได้แล้วฉันขึ้นมาได้แล้วเข้าไป
เฮ้ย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 
ได้ของแล้วได้ของแล้ว
โอ้
ฉันมียารีเจนได้เฮ้ยสวัสดีคุณเพิร์ดผมกำลัง survivor อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้
ยิงยิงจากเรือรบนาวีมาเนี่ย
โอ้โหยังไม่ไปไหนจะกระโดด
วิ่งใจนะวิถีฉันจะต้องไปคนเดียวลาก่อนเพื่อนฉันจะต้องเดินทางไปคนเดียวแล้วเพื่อไม่เพื่อไม่ให้มันเป็นอุปสรรคไปมากกว่านี้ลาก่อนเพื่อนฉันต้องเดินทางไปคนเดียวแล้ว
สวัสดี
ไปคนเดียวก็ไม่รอดหรอก
เขียนเสียง
ช่วยด้วยระเบิดนี่มันน่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีพาดมาตอบคำถามให้ก่อน
ไปแล้วข้ารอดแล้ว เฮ้ยชิบหายโอ้ยนี่นะนี่อะไร
เราต้องเล่นโดยการที่เราไปกระโดดไป
นี่แน่เรามีบังสเลด
บางคาบล็อกตะแลบมาเยอะๆแล้วคุณจะปลอดภัยจากอีเพิร์ดนั่น
โอ้ยลำบากเนาะ
อยู่
ว่าแต่ทำไมไอ้แกพวกนี้มันสั่งเวยชีวิตมาจากไหนกันเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ยิงจากเรือรบนาวีเปลี่ยนกระสุนใหม่เป็น
โอ้ย
เป็นกระสุนแกะ
โอ้โห
<laughs> อยู่ให้ได้ภายในร้อยวันเราจะต้องถอนคำสาปก่อนภายในร้อยวันไม่งั้นคำสาปจะไม่สามารถถอนออกไปได้หาที่
หยุด
โอ้โอ้โอ้ยมันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่กระโดดหรือปีนแค่นั้นเว้ย
โอ้ใช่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 
แล้วกระโดดใคร
อย่างแรก
ยิงเล่นยิงเราอยู่เราสามารถยิงก่อนได้
กระโดดวะ
<laughs> ใครมันโดดวะ
เออใครกระโดดวะ
ไอ้นี่เลยอยู่เดี๋ยวนี้นะอีเพิร์ดเฮ้ยรู้แล้วไง
เมื่อกี้ไม่รู้นะเราไม่ได้โดดนะ
เราจะต้องปลูกปลูกสิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวสิ่งเดียวจะหยุดยั้งมันได้ถอนคำสาป
ดูดิดูดิดูดิ
โอ้โห โอ้โห
เอ อ
โอ้ยโอ้ย
เพื่อนๆช่วยกันช่วยกันปลูก
โอ้
โอ้
ช่วยช่วยกันปลูกสับปะรดเร็ว
ย
เฮล
ช่วยตัวเอง
ดูนะโอ้โหไอ้พุทธ
ช่วยตัวเอง คำสาปคำสาปจากนรก
คุณแค้นอะไรพวกเราครับสามสามเนี่ย
แค่อะไร เมียทิ้งเหรอ
แล้วเราเกี่ยวอะไรอ่ะสนองตัณหา
เมีย เมียทิ้งเหรออีเพิร์ดนะ
เออเราเจอเมื่อกี้ฉันเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงระเบิดไม่พอนะฉันได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะประตูข้างๆหูฉันด้วย
ฉันจะต้องทำทุกอย่างเพื่อต่อบล็อกขึ้นไป
โอ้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 
โอ้ยใจเย็นๆยิงไว้ไอ้พวกไอ้วิสัยไอ้แก่วิถีมันจะตามเราไม่ได้
นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรน้ำยาโอ้โอ้
อาจเป็นน้ำยาถอนคำสาปก็ได้นะ
อย่าโดนจะตาย
<laughs> ใจเย็นกิซี่ใจเย็น
โอ้ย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 
เราต้องย้ายไปอยู่ในถ้ำ
เตอ ตั้งสติไว้
อย่าโอ้โห
แอบใต้โต๊ะ
รู้เลย
แอบใต้โต๊ะ
กิเฮ้ยแกแกพูดถูกแล้วเราควรไปอยู่ในถ้ำ
กล้ายิงแน่เลยนี่แน
ไปไป่ในถ้ำไปในถ้ำด่วน
ไปด้วยไปด้วยวิ่งโดดวิ่งโดดวิ่งโดด
โดดทำไมเอ้าโดดทำไม จะโดดทำไม
โอ้ยวิ่งเร็วขึ้นเลย
เฮ้ย
ๆอ่า
ว่ายน้ำก็ไม่ได้เหรอ
ห้ามห้ามทำอะไรเกี่ยวกับการ spacebar เลยเหรอ
เอามาพาดจะชัดเลยเว้ย
โอ้ยบินก็บินไม่ได้มีคำสาปอีก
ฉันจะตัดไม้แล้วฉันจะลงไปอยู่ใต้ล่างไปใช้ชีวิตใต้ล่างให้ปลอดภัยจากไอ้เจ้าวิสัยน้ำวิถีนี้โชคดีเพื่อนตัวข้าตัวมัน
โอ้โห คือฉันคือฉันว่ายน้ำอ่ะแล้วถ้าฉันว่ายน้ำฉันจะไม่สามารถขึ้นบกได้อีกเลย
ไอ้อูฐมันไม่อยากจะเกิดออกมาแล้วเว้ยมันจะมุดอยู่ในคือมันจะมุดอยู่ในรังไข่แกตลอดชีวิต
ไม่นะมันเกิดมามันก็รู้สิว่ามันยังไงมันก็ตาย
ให้เราอยู่ตรงแบบต้นไม้ก็ได้นะ
มีลูกกระสุนด้านด้วยนะตกมาไม่ระเบิดด้วยนะวันนี้เพื่อนไตจะปลอดภัยนะเอ้ยอย่าตีนี่อย่าตาย
มันคือ อ้าว โอ้โห
ลงไปอยู่ใต้ล่างนี่ <laughs> เราจะต้องหาวิธีเพื่อทำการป้องกันจากคำสาปตัวเองไปพลางๆก่อนนะเหมือนกับการรักษาตมการไปก่อน ลงไปลึกเราจะได้ไม่ได้รับผลอะไรเลยลงไปลึกเลย
ใช่ใช่แต่พระเจ้าไม่รู้หรอก
ทำไมเราเป็นอีกาที่บินไม่ได้ไม่พอนะยังมาโดนสาปอะไรอย่างนี้อีกเหรอโอ้โหชีวิต
เออเอาล่ะเราจะใช้ชีวิตใต้ล่างนี้ไปก่อนแล้วพอเราพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
โอ้ขุดลงไปลึกที่สุด
ช่วยด้วย
เอฟเหล็ก
ช่วยด้วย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 จะตายแล้ว
มา เอว
อ้า
แกเป็นปีศาจ
อ้าว ไอ้อีเบิร์ดขอโทษช่วยด้วยเพิร์ดอาจจะให้เราปลูกไอ้ไอ้ต้นนี้ก็ได้นะ
ไอ้ไอ้ต้นสับปะรดเนี่ย
เออเฮ้ยไปหากระดูกมาเร็วไปหากระดูกมา
จะหาจากไหนโอ้โห
เราต้องหากระดูกโดดมันซะเลยโดดมันซะเลยเก็บดอกไม้อาจจะมาทำยาปรุงแก้คำสาปได้กาตัวนี้อีกาตัวนี้มีความฝัน
อ่า
โอ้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 
โอ้ยชีวิตลำบาก
ลูกชิ้นตกทะลุมิติ
จะได้สร้างกองทัพอย่าง ชีวิตรอดร้อยวันค่ายเดรกอนเร็ว
ภาคสาม
ใครละก้อนบ้าอะไรนะ
ว่า เฮ้ยเราอยู่แก่ระเบิดอยู่วิ่งเข้าไปให้มันระเบิด
เออว่ะ ฉลาดฉลาด
เฮล
เฮ้ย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 อะไรวะนี่นี่มาดิมาดิเอา missile เอา missile ฉันไปเพื่อนเพื่อนใต้ล่างนี้ปลอดภัยแล้ว
จริงด้วย
ไม่ใจเหรอ
อ่า
เรา เรามีพื้นดินหนาล้านชั้นอยู่ข้างบน
เอ้ยอย่า
เออเสียอะไร
อย่าอย่างผม
โอ้ เมียทิ้งเหรอเฮ้ยที่ปรุงยาฉันจะที่ปรุงยา
ช่วยด้วยใช้ใช้ชีวิตไม่ได้ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
แกเห็นที่ปรุงยาได้ไหม
เห็น
นั่นแหละ
ไม่
นะ
โอ้ย
พอทีฉันจะปีกตัวออกไปให้ไกลจากที่นี่
เราจะมาเจอกันอีกสามปีข้างหน้าโอเค
ฉันจะไปหาที่แอบปลูกมัน
แต่ฉันจะใช้ชีวิตเป็นนายพราน
หยุดบอกให้หยุดกระโดดไง
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ยมีของดีของจากแม่มด มันสามารถทำให้คนตายได้ทันที
คิดอะไรออกแล้ว
อะไรทำให้มันโตได้ปะทำให้สิ่งนี้โตทีได้โปรดเราอยาก
โอ้
ทำสิ่งที่แย่มาก
ย
ไม่ทราบว่าคุณจะโดดหาบิดาคุณเหรอครับ
โอ้โอ้ โอ้โอ้
แล้วเป็นรู้ได้ไหม
เฮ้ย เปิดดูทำไมอะเปิดก็ชิบหายดิ
โอ้แย่ละ
โอ้ย
เฮ้ยฉันได้สับปะรดมาแล้วเอาสับปะรดไป
โอ้โห
บอกคำสาปเธอขอร้องอ่ะ
สับปะรด
โอ้ย เหนื่อยชิบหาย
หยุดกระโดดดิโว้ยไม่โดดมันจะตายไว้
ตายเราบินไม่ได้เราต้องกระโดด
ไม่เป็นไรหรอวะ
โอ้เดี๋ยว
วายไม่เป็นไรเลย
ไอ้เอาใช้สิ่งนี้ไล่มันไปอีพอดเอานี่ไป
โอ้ยเออ
<laughs> ไม่รู้
สายกันไปแล้ว
นาตาลีมันไปแล้วฉันโยนฉันโยนใส่มันมันหนีมันหนีไปแล้ว
creeper ระเบิดตาย เราต้องเดินแล้วไกลกระโดด no
โทเทมไปแล้วฉันใช้โทเทมหมดแล้วนะฉันใช้น้องน้องนีที่ไปแล้ว
อันนี้เราเอารีบหนีไปไกลนี่
ไม่มีสับปะรดไม่มีสับปะรดมาไล่มันอีกแล้ว
โอ้ ย
ตอนนี้เราต้องใช้ความสามารถเราล้วนๆแล้วโอ้ my god จะโชคดีไหมเนี่ย
อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด
เราจะทำยังไงกันดี
โอ้โอ้โอ้
ห้ามกระโดด
อย่าโดดเราจะต้องไปที่
มา
ว่าแต่มันไปเบิกกระสุนมาจากไหนเยอะแยะมายิงพวกเราวะ
ไม่รู้โอ้โห
<laughs> Holy shit Holy shit วิ่ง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 อีกาตัวนี้มีความฝันที่อยากจะโดนถอนคำสาป
วิ่งไป
เราไม่มีวิธีถอนคำสาปเลยเหรอ
เราเราได้ทำการออกเดินทางออกโลกเพื่อตามหาวิธีการถอนคำสาป
ไปไหนวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนรอเราด้วย
งามไส้ไอ้งามไส้นี่
โอ้
หยุดเดี๋ยวนี้
แค่นี้พอตายเสร็จก็เกิดเลยเลยไม่ต้องมานั่งกดใหม่นี่ แบบตายแล้วเกิดเลยแล้วก็ทรมานต่อได้เลย
โอ้ ทรมานกว่าเดิมอีก
ไม่นะ
มาได้เลย
ทรมาน
โซเจอร์
โอ้ย
ตกลงอันเนี้ยเป็นคำสาปที่ทรมานที่สุดในโลกแล้ว
โอ้
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยด้วยเสียงธรรมชาติเฮ้ยเราเราเราตายแล้วเหรอหรือเราตาย
โอ้โห
อ้าว
เว้ย
ไม่ไม่แค่ฝันเราแค่ฝันไป
ไม่ไปเลย่
ไม
โดนสปอร์ตแคมอย่างเงี้ยเพราะตอนเพราะเวลาตายมันมันเป็นหลุมแล้วมันต้องโดดออกจากหลุมที่มันเกิดแล้วมันก็โดดโดดโดดพอมันตายไปห้าสิบตา
โอ้ my god
คิดสิ
ตายไปห้าสิบแล้วห้าสิบเอ็ดแล้ว
อูไหมอูโนริเวิร์ดกัน
ไม่
เอาชิบหาย
อีกาทรมานขนาดนี้เลยเหรอวะขอไม่เกิดเป็นอีกาดีกว่าอย่างเงี้ย
ขอเกิดเป็นไส้เดือนยังสดีกว่า
ไปไหนไม่ได้แล้ว
ฉันขอโทษแต่มันต้องตัวใครตัวมันแล้วนะคือเราอยู่ด้วยกันเราก็ตายเปล่าอยู่ดีเอ๊ะจะคาบล็อก slab มาเป็นมาเป็น stack เลยเว้ยฉันไม่ตายแล้วเว้ยไอ้เพิร์ดมาตอบคำสาปทีเราจะทำทุกอย่างแต่เลิกสาปเราได้ไหม
ใช่เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเรายอมหาเราเราเรายอมทำให้เออเมล็ดพืชที่มีนามว่าสับปะรดสูญพันธุ์ก็ได้
โอ้โห
ใช่ไหมฉันเจอบล็อกที่แข็งแกร่งแล้วไอ้บล็อกนี้มันแข็งมากมันน่าจะกันมันน่าจะช่วยฉันกันในจากระเบิดนี้ได้
ฉันมุดละฉันมุดละ
โอ้
โอ้โอ้
ไอ้วะ
หยุดโดดหยุดโดดก่อนใจเย็นตั้งสติเอาไว้เอ้ยอาหารเฮ้ย
ฉันไม่เห็นอุ่นๆมานานแล้ว
นี่อะไรวะ
ไม่บอกมานะ
นี่คืออะไรวะไฮเหรอ
อ่าให้ให้เราให้นี่ไปก็ได้อ่ะ
ทรงไม่ทรงทรงเห็นความความดีของเราแล้วใช่ไหมทรงไม่ตายเราแล้วใช่ไหม
นี่ไปเอานี่ไป
ขอร้องได้โปรด
สปอร์ตคิว โอ้ยดูดูคิวอ่ะ
โอ้ไม่
อ่ะก็ได้ก็ได้ให้โอกาสนิดนึง
ฉันไป
ตายสักทีดิ
ฉันไป ฉันไปฆ่าพ่อฆ่าแม่แกหรือไง
ของไปแล้วเอาไปใช้ซะ
ทำไม
โอ้แอปเปิลทองเอชานใครมีถ่านหินบ้างเราต้องการแสงสว่าง
ฉันไม่มีแต่นี้ฉันไม่แต่กุลาลาวินเทอร์ความรู้สึกเหมือนแบบไคจูบุกบ้าน
โอ้ก็บอกกำลังทำสงครามมาอย่างนวลเนียเลยเว้ย
โอ้โอ
โอ้โหชิบหาย
บุกเยอรมันปะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยกูเกิดไม่ได้แล้ว
<laughs> เล็กเควีย
และนี่คือเรเควียม
ไม
ไกระ
แกไป่เล็กเควียกับเพื่อนไป
โอ้โห
โอ้โห
ลำบากว่าชีวิตนี้เนี่ย
ไม่
โอ้ยโอ้ยอะไรไม่ได้
กิสลี่ตายมาหกสิบสี่ตัว
หกสิบสี่ครั้งเหรอ
โอ้ยตายแต่แบบนี้นะ
ยินดีด้วยแกปลดล็อกหลุมศพทอง แกปลดล็อกหลุมศพ skin ทองคำ
เฮลมี
และนี่คือเรเควียมไกระ
โอ้ไม่โอ้โนริเวอร์จัด
ไปด้วย
อย่าจะ
อะไรวะเนี่ย
มา ตี
พระเจ้าหยุดนะ
ทั้งโลกมันเละเหมือนคอนเทนต์เลยด้วยด้วย
ไม่ถ้าสมมติว่าอีกากฝูงไหนเจอเราเจอพวกเราเนี่ยขับไล่อย่างแน่นอน
ยังไง instant respawn ถูกไหม
หยุดเดี๋ยวนี้
คลิปไม่ออกแล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนคนถ่ายคลิปมันหายไป
โอ้ โอ้
No no ไม
ตัว่ตัวตัวเองก็ไปอยู่กับเขาได้ไป
เย เดี๋ยวจะช่วยแกไม่เองไม่ต้องห่วงอะ
ไปอยู่กับเขาไป
มันค้างค้าง
โอ้ยเรา
Help
โอ้ย
กูหลุดไปแล้ว
ดูซิเราเจออะไร
นี่ฉันหนีมาหาโปมันจะยิงมาอีกเหรอ
นักรบมังกรอย่างของเราก็ช่วยได้
โป นักรบมังกร ช่วยพวกเราด้วย
เราโดนสาป
ช่วยถอดคำสาปให้เราทีโป
หรือไม่ก็ส่งเราไปโลกวิญญาณก็ได้
โปกับลูกของเขาเห็นลูกหลินปิงตัวน้อยข้างหลังเขาป่ะ
เอ้าเขามีลูกกันเมื่อไหร่เนี่ย
เขามีลูกแล้ว
เอ้าโป
โอลิเข้าโอลิเข้าโปตายแปลว่าแปลว่า
ไม่ดีแน่ไม่ดีแน่
ไปก่อนละ
นักรบมังกรชิดซ้ายไปไอ้แกะพวกนี้มันโหดร้ายกว่า
โอ้ลำบากโอ้
เราเราควรทำไงกับชีวิตต่อ
เราไม่รู้เราได้แค่กินไอ้สิ่งนี้เอาไว้เพื่อประทังชีวิตเราเอาไว้ก่อน
เราต้องถอนคำสาป
คำสาป คำสาป
โอ
คำสาป
้
ของอีเพิร์ด
เอาอีเพิร์ดมันจะไม่หยุดยั้งจนกว่าพวกเราจะสูญสลาย โอ้ไม่
โอ้โหเฮ้ยคนนั้นถอดคำสาปให้เราได้แน่เลย
ไหน
ไหนคนไหน
นี่มันโคตรเหลนนี่
ถอดคำสาปให้เราที
นี่มันโคตรทั่วฉันนี่นะ
โคตรทวดช่วยถอดคำสาปให้เราที
อย่าเอาออก
ฉันเอาคำสาปให้เขาดูอยู่เผื่อเขาจะถอนให้เราได้
อ๋อ
เขาบอกว่าเขารู้ไหมไม่ถอดคำสาปไง
โอ้โห
เขาบอกว่าเขาไม่รู้
ว่าไงนะ
คำสาปนี้มันอินดี้มากเกินไปเกินกว่าจะถอนมัน
ไม่ไม่มีความขลัง
โอ้ยมันโอพีเกิน
แล้วเราควรทำไงกับชีวิตต่อ
หักปีกหักคอตัวเองตาย
เรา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 ควรไปอยู่โยกวิญญาณกันเถอะ
หนีไปโลกวิญญาณเหรอ
ใช่
น่าสนใจนะ
โอ้ ที่เป็นไปไม่ได้ไม่จริง
อ้าวก็มาโลกวิญญาณไง
นี่นี่มันที่ไหนอ่ะ
พวกเราตายไปแล้วเรามายังโลกวิญญาณของนักรบนักรบนักกล้าทั้งหลายแหละละ
อ่ะนั่นก็แสดงว่าไอเราจะไม่โดนไอ้แกะนั่นตุ้มๆอีกแล้ว
โอ้
ใช่ด้วยเห็นป่ะดาบของนักรบอะเหตุการณ์ที่เอ่ออยุธยากำลังสู้กับพม่านะเห็นไหม
โอ้โหโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อ้าว
มันมาได้ไงอ่ะ
ทำไมทำไมทำไมมันชั้นตกแมปอ่ะ
จะหันหัวขึ้นไปจะเห็นก้นแกะมันมันมันทิ้งตัวใส่ฉันแบบเต็มพิกัดเลยเว้ย
ไม่ไม่จริงอ่ะไอไอคำสาปนี่มันจะติดตัวเราไปจนชาติหน้าเลยเหรอ
เก็บดาบเอาไปคาบดาบที่ทำให้พระเจ้าฟันพับฟันให้พระเจ้านั้นหลังเลือด
อุ้ย
เราต้องชื่นชม
เมื่อพระเจ้าหลั่งเลือดเราจะเอาเลือดของพระเจ้านี่แหละเมื่อถ้าบอกว่าอีกฝ่ายไม่ถอนคำสาปให้แล้วก็ต้องฆ่าอีกฝ่ายเพื่อให้อีกฝ่ายตายแล้วคำสาปจะได้ถูกถอน
เฮ้ยเพิร์ดขอซื้อกล่องเพลงหน่อยอันนี้เอาไปขอค้าขายหน่อยเอาไปเอาไปแต่อันนี้ฉันไม่ขายแน่อันนี้ของดีขอกล่องเพลงหน่อย
ของจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเก็บไว้ทำรังกันเหรอ
หมดตัวเลย
เร็วขอขอที่เล่นเพลงหน่อย
เนี่ยให้ต้องเยอะเลยนะดูสิอุ้ยอุ้ยหลังเข้า
อ่านี่ไงพระเจ้ามันเสกให้เราแล้วเล่นเพลง
นี่กระสิทธิ์มั้ย
<laughs> รู้ป่ะ
อ้าว
รู้ป่ะ
ยังไงฟังไม่รู้เรื่องเว้ยอ่ะ
โอ้ยมา
อ้าวเฮ้ย
ใครมันโดนวะ
รู้ป่ะพอเพลงมันขึ้นจะรู้สึกอะไรรู้สึกพวกแบบคนป่ากำลังทำพิธีบางอย่าง
สักการะบูชาบางอย่าง
<laughs> บูชาบางอย่างอยู่อะ
โอ้
เออ
ตาย
เฮ้ย ฉันรู้แล้วทำไง
ทำไง
<laughs> ออกเกม
ออกเกมเลย
<laughs> ลาก่อนอีเพิร์ดบ๊ายบาย
บ๊ายบายตลอดกาลเจอกันชาติหน้า
เอาล่ะคนดูแล้วพวกเราเล่นมามากพอแล้วกับการที่ได้รับคำสาปไอ้เจ้าไอ้เจ้าแก่ missile ยิงจากนาวิโยธินยิงจากระยะพันล้านหลายิงมาหาเรานะ
และเราควรจะทำไงดีกับไอ้คำสาปนี่
ไม่มันสายไปแล้วมันครบร้อยวันไปนานแล้วคำสาปนี้จะอยู่กับเราไปจนวันตายของเรา
เอาพระเจ้าไม่ถอนให้เหรอถอนไม่ได้แล้วเหรอ
โอ้
มันสายไปแล้วมันไม่ยอมถอนให้เราจนหมดเวลาคำสาปนี้มันเกินมันสายเกินที่จะถอนแล้วล่ะ
งั้นก็แสดงว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนระเบิดไอ้มานั่นก็จะตามฉันพวกเราไปใช่ไหม
ใช่แล้ว
ผมใหม่นะ ใหม่นะ
ใครที่ดูคลิปนี้มาจนจบชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้พวกเราในการทำคอนเทนต์ Minecraft สนุกต่อออกมาด้วยนะจ๊ะในคลิปนี้คนสมาชิกอาจจะมาไม่ค่อยครบกันหลังจากนี้เพราะว่าเออติดธุระกันบางคนยังเรียนอยู่นะแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาจะกลับมากันนะแล้วก็เออใครที่ยังไม่ได้ตอบคำถามอยากตอบคำถามอยากลุ้นเป็นผู้โชคดีจากคลิปถัดไปอย่าลืมที่จะตอบกันนะจ๊ะลุ้นได้ลุ้นดวงกันนะจ๊ะเลือกคำตอบผู้โชคดี
อืมใช่แล้ว
สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนน้องโลลิก็ยังไม่อยู่เหมือนเดิมกรีซี่เบ้บายบายคนดูหน่อย
บ๊ายบาย